สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า พอดีผมได้มีโอกาสไปดูคลิปสั้นของคุณลีน่าจัง จังจรรยา ผู้หญิงคนนี้ทำเรื่องเอาไว้อีกตามเคย ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหน แกก็จะชอบปรุงเครื่องปรุงเยอะเกินความจำเป็น นั่นก็คือใส่เครื่องปรุงที่มีหนึ่งแก้วเต็มๆ พูนๆ ทั้งหมดลงไปในบะหมี่ของแก ในก๋วยเตี๋ยวของแก แล้วแกบอกว่าแกก็อุดหนุนเขาด้วยการซื้อกลับบ้านไป 10-20 ถุง ประทานโทษนะครับ คุณใส่เครื่องปรุงซะหมด เจ้าของร้านขาดทุนยับ การที่คุณซื้อ 10 ถุง 20 ถุง มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับระบบตรงนี้ ผมไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นผมอยากจะมาพูดตรงนี้เลยว่า คุณลีน่าจังครับ คุณไม่สมควรจะเป็นคนที่มีความรู้นะครับ กฎหมงกฎหมายอะไรก็มี แล้วคุณศึกษาให้ดีๆ ว่าร้านค้าแต่ละร้านที่เขาเปิดร้านขายอาหารเนี่ย ต้นทุนเขาสูง คุณเล่นใช้เครื่องปรุงเขาเกลี้ยง พอลูกค้ารายหลังๆ มาไม่มีเครื่องปรุงให้เขารับประทาน เขาก็ต้องขาดทุนเพราะคุณไปเรื่อยๆ อย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับ คุณลีน่าจัง ฉะนั้นผมอยากจะฝากคนดู และบอกไปถึงลีน่าจังด้วยว่า กิริยาแบบนี้คนไหนใครเขาก็ไม่ทำ ขนาดนักรีวิวอาหารลงใน YouTube ดังๆ หลายช่อง เขาก็กินเผ็ดนะ รสจัดด้วย หลายคลิปของเขาเนี่ยจัดว่าเผ็ดเลย แต่อย่างน้อยครับ เขาก็ไม่ไปทำแบบนี้ในร้านอาหาร เพราะเขารู้ว่ามันเป็นการทำไม่ถูกต้อง ผิดกาลเทศะ ผมพูดตรงนี้หมายความว่ายังไง ผมหมายความว่าอยากให้คุณลีน่าจังไปคิดวิเคราะห์เอาเองว่า คนดูยังไม่ชอบ คนด่าก็เยอะแยะ เลิกทำพฤติกรรมนี้ อย่างแรกคือสุขภาพคุณจะได้ดีขึ้น ในอนาคตถ้าเกิดคุณเป็นอะไรขึ้นมาเพิ่มเติม แล้วหมอตรวจเจอ หมอบอกให้คุณเลิกพฤติกรรมที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณเลิกตอนนี้จะดีมากก่อนที่จะเจอหมอ ถ้าคุณเลิกตอนที่หมอบอกก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าคุณยังดันทุรังทำต่อไป อนาคต โรคภัยไข้เจ็บก็จะมารุมเร้าคุณ ความตายจะเข้ามาเยือนคุณ คนเขาจะสมน้ำหน้าคุณเอานะครับ ผมขอมาพูดตรงนี้ในฐานะคนดูที่ไม่เห็นด้วย เพราะหลายคนเขาก็พยายามเตือนคุณว่าร้านค้าขาดทุน ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วคุณเจออย่างนี้ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าไม่สมควร ร้านไหนก็แล้วแต่ทุกอย่างเป็นทุนของเขาทั้งนั้น ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทานเผ็ดจริงๆ คุณกินเผ็ดเอามากๆ พริกน้ำส้ม พริกป่น น้ำตาล ถั่ว น้ำปลา พกมาเองได้เลยครับ โดยไม่ต้องให้เดือดร้อนทางร้าน ทางร้านเขาจะไม่เอาเรื่องคุณ ผมพูดแค่นี้คงจะเข้าใจกันนะครับ อ่ะผมขอพูดตรงนี้สั้นๆ ประมาณนี้เนาะไม่อยากพูดยาวเพราะประเด็นนี้ผมเห็นเยอะและ คนอาจจะยังไม่ค่อยเตือน ผมก็อยากจะมาเตือนสักเล็กๆ น้อยๆนะครับ อ่ะโอเค ท้ายวิดีโอก็เหมือนเดิม ผมขออนุญาตมอบหมายเลขบัญชีธนาคาร บัญชีเดิม ชื่อนายยุทธการหงษ์ภักดีนะครับ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงษ์ภักดี ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ เลขที่บัญชีครับ ช้าๆนะครับ 316 2628 972 316 2628 972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเจ้าของช่องนี้จะเปลี่ยนบัญชีใหม่จะบอกให้ทราบในอนาคต เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้มีการเปลี่ยนบัญชีใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับ ยาวมาก็พอสมควรเนาะผมไม่ได้พูดอะไรเยอะ ผมแค่มาพูดในมุมมองของผู้บริโภค และไม่เห็นด้วยกับคุณลีน่าจัง ใครมีความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ตามสบายครับ ผมจะไปรอตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับโอเคครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ